คลิปนี้นะคะแอดก็จะมาเล่านะคะถึงบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่า blackpink ค่ะ ที่เธอนะคะก็มาให้สัมภาษณ์นะคะกับนิตยสาร EllE Thailand ค่ะ ซึ่งก็มีหลายเรื่องนะคะที่น่าสนใจค่ะ วันนี้นะคะเธอมาให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับคำว่า Happy Virus นะคะ แล้วก็ความปรารถนาของเธอค่ะ ว่าเธอนะคะตอนนี้เนี่ยอยากได้สิ่งไหนนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันค่ะ โดยคำถามแรกนะคะ เขาก็ถามว่าใน blackpink นะคะเรียกลิซ่านะคะว่า Happy Virus ค่ะ ก็เลยถามนะคะว่าพลังงานแบบนั้นเนี่ยลิซ่าได้มาจากไหนค่ะ ซึ่งลิซ่านะคะก็บอกว่าพวกเราทั้งสี่คนนะคะก็มีบุคลิกที่ร่าเริงสดใสค่ะ เพียงแต่ว่าตัวลิซ่าเองนะคะแค่ชอบเล่นซุกซนมากกว่าพี่ๆเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อยากจะใช้เวลานะคะให้มีความสุขและก็สนุกไปกับมันค่ะ ส่วนตอนที่อยู่คนเดียวนะก็มักจะคิดนะคะว่าจะทำอะไรนะถึงจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรดีนะอยู่เสมอๆค่ะ แล้วก็คำถามต่อมานะคะทาง EllE Thailand ค่ะถามว่าลองบอกมาหน่อยได้ไหมว่าความปรารถนา ห้า ข้อในใจนะที่อยากจะให้เป็นจริงในอนาคตนะคะลิซ่าอยากจะให้อะไรนะเป็นจริงนะคะ ซึ่งน้องลิซ่านะคะเธอก็บอกว่าห้าข้อเลยเหรอคะ ปกติเนี่ยเขาถามกันแค่สามข้อไม่ใช่เหรอคะ แล้วเธอก็หัวเราะนะคะ โดยบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ฉันนะคะอยากจะให้คนที่ฉันรักค่ะสุขภาพดีนะคะ ส่วนอย่างที่สองนะคะก็อยากจะมีประสบการณ์นะคะที่ได้ทำสิ่งใหม่ๆในอนาคตค่ะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะก็คืออยากจะอยู่ร่วมกับบุคคลที่ฉันอยู่ด้วยในตอนนี้อย่างมีความสุขไปนานๆนะคะ ก็คงจะดีค่ะ แล้วก็ฉันก็คงไม่มีถึงห้าข้อนะคะ ก็มีแค่สามข้อนี่แหละค่ะ ซึ่งทาง EllE Thailand ค่ะก็เลยถามกลับไปนะคะ ก็ประมาณว่าไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลิซ่านะมีความสุขอยู่แล้วใช่หรือไม่ ซึ่งเธอก็บอกว่าก็อาจจะใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เลยขอแค่สามข้อค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่น้องลิซ่าค่ะไปให้สัมภาษณ์กับ EllE Thailand นะคะ ซึ่งก็ดูเหมือนนะคะว่า Happy Virus นะคะ อย่างน้องลิซ่า blackpink นะคะ เธอจะไม่โลภเลยนะคะ เขาให้ขอตั้งห้าข้อนะคะ แต่เธอก็ขอเพียงแค่สามข้อเท่านั้นค่ะ แต่เท่าที่ดูนะคะ สามข้อนี้นะคะ น้องก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ ได้สมดังตั้งใจแล้วนะคะ แล้วก็นะ เธอบอกนะคะว่าอยากอยู่ร่วมกับบุคคลนะคะ ที่อยู่ด้วยตอนนี้น่าจะหมายถึงสาวๆ blackpink ด้วยกันนะเนาะ อยากมีความสุขนะคะ แบบนี้กันไปนานๆค่ะ บลิงเองนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะและนี่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเธอค่ะ แอดก็เอามาฝากนะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า